สวัสดีครับพบกับช่องของ Super Hero Audio นะวันนี้เราก็มาแบบรูปแบบกลางคืนนิดนึง แล้วก็มีการจัดไฟนิดนึงนะฮะกับเจ้าตัวไฟ LED แบบนี้นะฮะ LED ที่เราติดเห็นอยู่ข้างหลังนะฮะก็จะเป็นฉากหลังให้เรา แล้วก็สามารถปรับไฟได้แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงก็แล้วกันนะสำหรับตัวไฟตัวนี้นะฮะ สำหรับฉากหลังที่เราทำอยู่ นี่เลือกเป็น auto อยู่นะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าแสงที่ได้เป็นยังไงนะฮะสำหรับการจัดไฟที่ผม สั่งมา อ่ะโอเค ไปเจอกัน นี่ก็เป็นไฟที่เราจัดนะฮะในห้อง แล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นฉากหลังของเรา มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ทำให้มี background แบบ แตกต่างกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวว่าลองดูที่
爸爸。
ที่จัดไปเรียบร้อยก็ติดแค่ตรงนี้ยังเหลืออีกสองตัวนะฮะที่ยังไม่ได้ติดสองเส้น
爸爸。
ไฟก็ แบบนี้ฮะ สามารถสร้างสรรค์งานตอนกลางคืนได้นะฮะโอเค อันนี้แบบเปิดไฟในห้องด้วยนะฮะ ก็คือเราก็จะเซตกล้องให้มัน รองรับ ความ มืดความสว่างนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเซตอีกรอบหนึ่งให้มันเป็นสว่างที่สุดนะฮะ ดูครับว่าเป็นยังไง นี่ก็คือเซตไฟแบบสว่างที่สุดนะฮะ ก็จะมองเห็นประมาณนี้ อ่าที่ผมถ่ายก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือเอาไว้ใช้งานเป็น background ได้ แปลกๆ เพิ่มขึ้นในเวลาเราถ่ายงานตอนกลางคืนนะฮะ เพื่อจะได้เห็นไฟ background ด้านหลัง โอเคครับ